อันเนี้ย โอกาสจะสำเร็จไม่สำเร็จในการเจาะระบบเนี่ยนะ phase ที่สำคัญที่สุดคือ recon นะ ไม่ได้ไป phase การ exploit เลย exploitation หรือ discovery content เนี่ยก็คือเอาสิ่งที่ได้จาก attack surface เนี่ยมาทำต่อ ถ้าไอ้ต้นทางมันไม่ดีเนี่ยนะปลายทางมันก็แย่ เหมือนเราติดกระดุมมันแรกผิดนะ มันก็ผิดไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาต้นทางไหนให้ดี recon ต้องให้ได้ครบที่สุด ในเคสนี้เราดู Spider กับ Discovery ตอนเนี้ยมาดูที่ Burp นะ มันเจออยู่แค่โฟลเดอร์เดียวใช่ไหมฮะ แล้วก็มีไฟล์อยู่ประมาณนี้ ผมอยากจะให้มัน Spider เครียดไปไล่คลิกแล้วว่ามันมีไฟล์โฟลเดอร์อะไรบ้างใช่ไหมเราอยากจะให้มัน automate ตรงนี้ แต่ว่าผมแนะนำว่าก่อนที่เราจะ Spider เนี่ยอยากจะให้ลองคลิก manual ก่อน เพื่อบางทีมันอาจจะมีหน้าที่ไม่เชื่อมกัน Spider มันจะได้ไปเอาหน้าที่ไม่เชื่อมกันเนี่ยมาเชื่อมกันได้จากหน้าที่เรา manual คลิกเข้าไป ใช่ไหมฮะ นั่นแหละสำคัญนะ โอเคคลิกขวานะ นี่ Spider this host ง่ายมากนะคลิกขวาแล้วก็เลือก Spider this host กดทีนึง กดคลิกปั๊บแล้วก็รอนะเราเห็นว่าทำไมฮะที่แท็บ Spider มีส้มๆขึ้นมาแล้ว ลองเข้าไปดูสักนิดหนึ่ง นะมันก็จะบอกว่ามีการ request ไปเห็นไหมฮะ14 request มัน request ไปเจอหน้าเจอฟอร์ม submit form ถามว่าเราจะ submit form ไหม หรือว่า จะ ignore form อ่ะ submit ไปเลยเผื่อ submit ไปแล้วมันอาจจะเจออีกหน้าอื่นนะ มันก็ไล่ไปเห็นไหม request ไป100หน้าแล้วนะ ตรงนี้สำคัญนะ ตรงนี้สำคัญ Spider scope อันเนี้ย เรา Spider ที่ define นะใน target tab เราต้องพยายามที่จะ control ให้อยู่ในเว็บที่เราสนใจนะ ถ้าเราไป Spider เว็บอื่นเนี่ย ถือว่าเราพยายามไปแฮกเว็บเขา ถ้าเกิดเขามีการมาเล่นเขาแจ้งความมีปัญหาเลย เราต้องพยายามดูว่าเราไม่เอา scope นะ เราโฟกัสที่เว็บที่เราจะทำนะ ซึ่งอันนี้ผม add scope ไปแล้วใช่ไหมก็คือมีเว็บเนี่ยใน scope เนี่ยนะเว็บเดียว ไม่เอา scope แน่นอนนะ ขั้นแรกสำคัญคือจะแฮกเว็บเฉพาะในแลบเราเนี่ย เรา add scope ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว tool พวกนี้มันสแกนแล้วมันหลุด scope ไปเนี่ยชิบหายนะ เดี๋ยวมีปัญหาได้ add scope ก่อนนะอ่ะ กลับมาที่ target แล้วก็ sitemap จะเห็นว่าอะไรฮะ จากการ spider ไปสักพักเนี่ยเห็นไหมมีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมานะแล้วก็มีไฟล์เพิ่มขึ้นมา อันนี้เราไม่ต้องไปนั่งไล่หา เห็นไหมแล้วก็รอดูมันก็ไล่ไป ตอนนี้มันนิ่งแล้ว แสดงว่ามันเลื้อยจนครบแล้ว แต่เลื้อยจนครบเนี่ยไม่ได้แปลว่าเจอทุกไฟล์ทุกโฟลเดอร์นะ อย่างที่ผมบอกว่าจะมีบางไฟล์ที่ dev เนี่ยเนียนๆ เช่นไฟล์ password.excel อัพขึ้นมาโดยไม่มีลิงก์จากหน้าไหนไปที่ไฟล์นี้เลย Spider ก็จะไม่เจอ อันเนี้ยต้องใช้ เทคนิคที่เรียกว่า Content Discovery นะฮะ อันนี้ผมปิด Spider ไปก่อนเนาะมันจบแล้ว ตอนนี้ผมเจอโฟลเดอร์ก็คือ bank นะเจอ admin นะก็เจอไฟล์ผมเจอลางๆอันหนึ่งเห็นไหม dot ขีดล่าง bak นี่เป็น backup นะ แล้วก็เจอโฟลเดอร์ member นี่ก็น่าสนใจ copy URL ลองวางมาสิมันมีอะไรทำไมมันถึงไม่เป็นเทาๆโอเค ไม่มีสิทธิ์ดูหน้านี้เห็นไหมเป็น forbidden 403 เห็นไหมคือต้องเลข4คืออะไรฮะ error ฝั่ง client side เรา request ไปหน้าที่เราไม่มีสิทธิ์ ที่จะดูได้ access deny forbidden 403 โอเค นะเฮ้ยเรารู้ได้ไงพี่โยมีโฟลเดอร์นี้มันอาจจะไม่มีก็ได้นะลองเติม 2 เข้าไป bak 2 นี่ไง ถ้าเรา request ที่หน้าที่มันไม่มีมันจะขึ้นว่าอะไรฮะ 404 file or directory not found แต่ถ้ามัน 401 402 403 ไม่มีสิทธิ์เข้าดูได้เนี่ยแสดงว่าอะไรฮะ ไฟล์นี้มี โฟลเดอร์นี้มีแต่ยังไม่มีสิทธิ์ดู เราได้ point ไปแล้วว่าน่าสนใจ ต้องหาช่องโหว่มาดูมัน ติดไว้ก่อนตรงนี้ แต่ถ้ามันไม่มีก็จะขึ้นว่า 404 not found อย่างเงี้ยนะเป็นต้นโอเค นี่ basic เราแน่นเลยนะ จบคอนนี้เราทำงานสายเจาะระบบได้เลยเนี่ยนะโอเค อ่ะ ทีนี้ Spider จบ อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกคืออะไรฮะ Discovery Content ซึ่งทำไมฮะ มันไม่มีตัวฟรี เซ็งเลยนะฮะ ไม่มีในตัวฟรี เซ็งเลย ต้องเป็นตัว pro นะ นั่นแหละ <laughs> ไม่มี แต่ว่ามันมี tool open source ที่ทำงานได้เหมือนกัน ก็คือเรียกว่า DirBuster อ่ะ เปิด terminal ขึ้นมาใน Kali ที่ผมให้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว dirbuster ตัวนี้ผมลองกด enter ขึ้นมาก่อน หน้าตาแบบนี้ ผมลองใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะ เป็นตัวของ OWASP เนี่ย DirBuster ผมก็เอาชื่อเว็บมานะฮะ วางลงไป เติมโปรโตคอลให้มันนิดนึงเดี๋ยวมันงงนะ http:// โอเค แล้วก็ ให้มันใช้ head กับ get ไปก็ได้นะ คือบางที get เนี่ย มันได้ response ใช่ไหม response มัน 500K 600K 1 meg 2 meg ทำไมอะแม่งช้าไง เราใช้ head head คือ ดูแต่ header อย่างเดียว ใช้ method head เพื่อ get header response มันจะขนาด response น้อย มันจะทำได้เร็วใช่ไหม เออ แล้วใน header เนี่ยมันก็บอกแล้วว่า 200 หรือ 404 เราต้องการรู้แค่ 200 404 ไม่ต้องใช้ get ใช้ head ก็ได้ ใช้ head method แค่นี้แค่เรามีความรู้ตรงนี้เราก็สามารถที่ optimize ขั้นตอนในการทำงานให้มันดีขึ้นได้แล้วเห็นไหมถ้าเรา get เราได้ response ที่เราต้องการมาเสียเวลาไงเรา head เดี๋ยวจะเช็คว่าหน้านี้มันมีหรือเปล่าใช่ไหมโอเค อันนี้เลือก thread 10 thread อ่ะ default ไป ที่สำคัญคือทำไมฮะ ต้องไปเลือก word list น่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะ ใน Kali เนี่ยพวก tool ต่างๆมันอยู่ใน folder user share นะ แล้วก็ Word list มีไหม word list ก็มี แต่ผมอยากจะใช้ word list ของ dirbuster งั้นดู folder dirbuster ดีกว่า มันได้ตรงนะ ถ้าไปเอา word list ผมพวกดาว password มาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตรงไง มันไม่ใช่ word list ที่เป็น path นะ dirbuster dbus 1นี่ป่ะ เราเข้าไปดูนะdirb ดีกว่าผมว่าน่าจะใช่อันนี้นะ word list เห็นไหมฮะ เอาเป็นแบบ common นะ แล้วก็ select list ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะ start with ตรงนี้ไม่ต้องใส่ โอเคนะ ไป extension เนี่ยเราจะเลือกว่ามีไม่มีก็ได้นะ สมมติเราต้องการ brute force folder เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ extension ดูซิเจอไหมอันเนี้ย เห็นไหมเจอผ่านนะเจอเห็นไหมเริ่มเจอไฟล์แล้ว แล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรที่ ตัว Spider ไม่เจอหรือเปล่า เพราะอันเนี้ยมันคนละเทคนิคกันนะเป็นการลองเดาดูว่ามีไฟล์เนี่ยเช่น logout เนี่ย Spider อาจจะยังไม่เจอนะ อะไรเงี้ยเป็นต้น เช่น เนี่ย default อะไรเงี้ยน่าสนใจไหมมันก็เจอ ไฟล์แปลกๆเนี่ยอันนี้น่าสนใจ ws.asmx อะไรเงี้ยนะเป็นต้น แต่นี่มัน302นะ บางทีเรา request ไปหน้าที่มันอันนี้ดู response ด้วยนะ คือทุกอันเนี่ย ที่ไม่ใช่ 404 เนี่ยมีประเด็นหมด ถ้า request ไปหน้านี้แล้วมัน 500ก็แสดงว่าเซิร์ฟเวอร์หน้านี้มีประเด็น หรือไปหน้านี้แล้ว 300 redirect ก็มีประเด็น หรือเข้าไป 403 forbidden ก็มีประเด็นว่ามีโฟลเดอร์นี้ ยกเว้นอันเดียวคือ 404 แสดงว่าไม่มีช่างมันนะ โอเค อ่ะ ตามนั้น อันนี้คือเป็นเทคนิคที่เทียบเท่ากับตัว Content Discovery แต่ว่าตัวฟรีไม่มีก็เลย demo ให้ดูไม่ได้ แต่เราใช้ตัว Pro ก็แค่เหมือนกันคลิกขวาคลิกเลือกแค่นั้นเอง ในส่วนของ Recon Analysis เนี่ยนะ น่าจะจบตอนนี้นะ ใครมีคอมเมนต์อะไรเม้นถามไว้ได้เลยนะ จากการ recon พวกนี้เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า attack surface มานะ attack surface เนี่ย คือ surface นะพื้นผิวที่เราจะแฮกอะ เราได้มา 5 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันจะแฮกแสดงว่ามีอยู่ 5 ฟังก์ชันใช่ไหม ถ้า attack surface เราได้เยอะ โอกาสที่แฮกสำเร็จก็มีเยอะใช่ไหมสมมติว่าอ่ะเว็บ100เว็บกับเว็บเว็บเดียว100เว็บเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเว็บมีช่องโหว่มากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนกัน ยิ่งเราหา ฟังก์ชันไฟล์ path โฟลเดอร์ฟังก์ชันลับได้เยอะ โอกาสแฮกสำเร็จเยอะ เพราะว่าอะไรมันจะมีเคสแบบนี้ผมเจอบ่อย คือ dev เนี่ยนะมันมีการซ่อน path บาง path ไว้ เขา dev path นี้แต่ยังไม่เปิดมีลิงก์ไม่ถึงแต่ซ่อนเอาไว้ว่ากำลังเคโค้ดอยู่ ซึ่ง Security มันอาจจะยังไม่ได้ทำหรือว่ายังไปไม่ถึง ก็ถูกแฮกได้เลย หรือพวก Backup นะผมดาวน์โหลด Backup มาผมก็เจอ Username Password ของอะไรฮะของ Database ผมก็ไปใช้ได้เลยเป็นต้น อันเนี้ย โอกาสจะสำเร็จไม่สำเร็จในการเจาะระบบเนี่ยนะ phase ที่สำคัญที่สุดคือ recon นะไม่ได้ไป phase การ exploit เลย exploitation หรือ discovery content เนี่ยก็คือเอาสิ่งที่ได้จาก attack surface เนี่ยมาทำต่อ ถ้าไอ้ต้นทางมันไม่ดีเนี่ยนะปลายทางมันก็แย่ เหมือนเราติดกระดุมมันแรกผิดนะมันก็ผิดไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาต้นทางไหนดี recon ต้องให้ได้ครบที่สุด ทำเป็นระบบนะไม่ใช่แบบมาถึงปุ๊บเฮ้ยลอง exploitation เลย อันนี้ไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเราจะลองได้ไม่ครบทุกฟังก์ชันแล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพไม่ได้ผ่านขั้นตอนการคิดที่ดี นะมันก็จะไม่ค่อยดีเพราะนั้นก็อันเนี้ยเฟสที่1